ครับควายน้อย
เนื้อควายน้อยนึ่งนะดวงมะพร้าวนะครับ สีสวยมากเลย ครับ
เนี่ยแหละอร่อยดี20 บาทเจ้า
หางหมูกรอบอ๋อหอยบ่อปลากะ กลิ่นช่างเย้ายวนเหลือเกินเป็นอาหารเวียดนามจ้ะ
จ้ะ
สวัสดีจังหวัดเชียงรายกับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับ บรรยากาศบ่ายๆใกล้เย็นก็จะพาเพื่อนมาชมตลาดแห่งหนึ่ง ก็มาเติมพลังกันก่อนนะครับแต่ว่ามาทักทายสาวงามเรานิดนึงไม่ได้เจอกันนานหลายตอน สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ยอจง
ยอโยงค่ะ
น้องน้ำผึ้งเป็นไงมั่งสบายดีไหมจ้าช่วงนี้
สบายดีค่ะ หายไปนานเลย
จ้าครับพอดีว่าไม่ได้เจอกันคิดถึงก็เลยมาหากันอีกรอบนึง
ค่ะ
น้องน้ำผึ้งจะพาพี่ไปที่ไหนจ๊ะ
วันนี้จะพาไปที่ตลาดคลองโถงบ้านปล้องค่ะ
อ๋อตลาดคลองถมบ้านปล้อง
ใช่ค่ะ
จ้ะ ก็ไปดูหาของกินกันยามใกล้เย็นเนาะ
มีวันอังคารค่ะ
มีวันอังคารเนาะทักทายครูคนนี้หน่อยสวัสดีจ้า
สวัสดีเจ้าไปตลาดกันค่ะฝั่งนู้นเนาะตอนนี้จะเป็นธนาคาร
ครับ ได้เลยอะใส่แมสป้องกันก่อนนะครับป่ะโอ้โห ก็เข้ามาปุ๊บก็มีของขายมากมายของเล่นนะครับโอ้โห
6422
ครับ
มาแล้วก็เจอของชอบเลย
โอ้ มาปุ๊บเจอของชอบเลยหมอนทองครูเฮง
หมอนทองเดี๋ยวออกมาซื้อมะม่วงเนาะ
ครับ หอมๆเลยครับ ตรงนี้เป็นต้มแซ่บน้ำพริกขานะครับ
ก่อนเลยครับ
ครับ
ชิมก่อนก็ได้นะครับ
ครับ
เอ้า ลิ้นควายคะ
ครับควายน้อย
อันนี้หกนะ
ควายน้อย
ครับ
เดี๋ยวดูหกเขา
โอ้โหใหญ่ๆเลย
อันนี้หกของอะไรคะ
ครับ
ควาย
ฮกควายครับโอ้อลังการมากครับผมครับ
ขอบคุณมากค่ะ มะม่วงก็เยอะ
ดูก่อนครับ ตลาดแห่งนี้น้องพึ่งเดินบ่อยไหมครับหรือว่ามาครั้งแรกครับเนี่ย
อันนี้ตลาดมาครั้งแรกเลยค่ะเพราะว่าบ้านไม่อยู่แถวนี้ก็ไม่ค่อยได้มา
มาครั้งแรก
ส่วนใหญ่จะไปตลาดสดเทิงมากกว่าค่ะ
อ๋อจะอ่ะแวะดูหน่อยครับไป
เอาหนังไก่ก็
โอ้
หนังไก่ถุงเท่าไหร่คะ เอาถุงนึง
เดี๋ยวซื้อหนังไก่ก่อน
ดูเขาห่อซี่โครงนะ
ครับ ซีฟูก็อลังการงานสร้างมากนะครับ
เยอะเลยนะคะเนาะ
ใช่ครับ เจอกันก็พาน้องสาวคนนี้มากินกันอีกแล้ว <laughs> ครับ
วันนี้ลุยเดี่ยวนะคะ เพราะว่าไม่ว่างค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวค่อยหาน้องใหม่อีกทีเนาะครับ
ค่ะ
ไป
ครั้งที่แล้วก็ยังนึกถึงทริปผาพึ่งเนาะโอ้สนุกมากเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยมีโอกาส ค่อยไปอีกรอบเนาะ
เคยเห็นไหมน้องเพิ่งกลอยหากินยากนะคะ
ครับ อ๋อ ครับ
วันนั้นที่พี่เอี้ยง
กลอยทอด
ขอให้ทอดนะค
ซื้อให้กินหรือเปล่าคะ
คนละแบบนะเอาอันนึงเพิ่งจะได้กินอร่อยเนาะ
ะ จ้า
ครับ
กรอบๆเลยนะแม่เอากลอยไหนมาคะปลูกกะ
ขอบดีค่ะ
20 บาทกะ
20 บาทหรือ20 บาทนะอุดหนุนแล้ว
จะได้ชิม ปลาร้าก็มี
ปลาร้าก็มีค่ะ
ทำเองเนาะ
มาทำเองเนาะ
ทำเองขายเองค่ะ
คร
ขอบัคุณ
กล้วย
บขอบคุณ
ค่ะ
ก็ปลูกเองค่ะ
ครับ <laughs> กล้วยกระปุกเองครับ
กล้วยกระปุกเอง ขอบคุณค่ะขนมจีบ
ป่ะมากับพี่นกเอี้ยงก็จะขาช้อปปิ้งนิดนึงนะครับ
สองร้านก็ชอบไปละ
ครับ ขนมจีบนะครับ
จีบร้อนๆยำ
ยำนะครับ
แต่ก่อนมืออันตันเนาะเดี๋ยวมือน้องมันกลางฟ้านะ
แบบหอยแครงลวกเฮ้ยนี่
มีอะไรอีกบ้างเอ่ยครับ
ชอบไหม สีสวยดี
เอาขนมไปกินหน่อยไหม
ขนมไข่เต่า
ครับเอาขนมไปคงเอี้ยง
มีหลายสีเลยค่ะ
รวมกันได้เลยจ้า
เอารวมกัน 20 บาทก็ได้สวยเนาะ
ครับสวยสวย ขนมไข่เต่าจัดไป
หอมแมลงมาแต่ไกล
กาดนี่ มีตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับเนี่ย
มีตั้งแต่ช่วงบ่ายอะค่ะ ถึงตอนเย็นเลย
อ๋อช่วงบ่ายถึงตอนเย็นเลยตอนเย็นค่ำๆเลยใช่ไหมครับ
เย็นๆค่ำๆเนาะ
เย็นๆค่ำๆเลยจ้ะ
เดี๋ยวเราไปกินในรถเนาะ
ครับไปได้แล้ว
แรงลวก ชุดละ 100
หอยแครงสดๆนะครับ
ที่ถุงจิ้งหรีด
หนอนไหมจิ้งหรีด
สีคนละอย่างค่ะ
นะ
ครับได้อย่างดีครับ
จิ้งหรีด
หอมหอม
ฮะ 83 83 10 ใบครับ
ครับ เป็นแมลงนะครับ
ชิ้นแท้ลูกชิ้นก็น่ากินนะ
มาตัวเองเห็นแล้วอยากกินละ
เอาได้นะ มาเดินสำรวจแป๊บนึง
ครับสำรวจก่อนครับมาค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆนะครับ
เยอะแยะน่ากินไปหมดเลยค่ะ
ครับ พาน้องพึ่งมาเติมพลังก่อน
โอ้เครป
โซนขนมนะครับ
เห็นของหวานแล้วค่ะ
ไปดูหน่อยป่ะครับ
ขายอันตรายเจ้า
20 บาทครับ
เครป
ตกเครปโตเกียวนี่
ตัวเกียวครับ
โตเกียว
อ๋อ
เคฟ
น่ากินมากโอ้กำลังทำเลยเอานี่อันหนึ่งค่ะ
โตเกียว
ครับ
ครับตรงนี้ซื้อไปแล้ว
ที่ซื้อของหวาน
น้องน้ำพึ่ง
ยังไม่ได้ของคาวเลย
ยังไม่ได้เลยนะพี่ยังจัดไปหลายงานละครับ
นี่ทำสดๆเลยค่ะ
อันนี้คลิปครับ
โอเคอันนี้อันหนึ่งเจ้า
ครับผมสักครู่
โอ้โหน่ากินมาก
มาดูฝั่งนี้หน่อยโอ้มีฮกนะครับ
หกเกิด
ครับฮกเกิดฮะ โอ้
โอ้นี่ตัว
นี่คืออะไรวัวน้อยนึ่งเหรอไอ้วัวน้อย ครับ แล้วก็มี เนื้อเป็น มัดเป็นพวงนี้เลยนะครับ ตัวยัง
เกิดใหม่
วัวน้อยนะครับ
โอ้
ครับ
เอาไปฝากก็ได้นะครับ
เนื้อลาบเนี่ยทำจุ
มีทุกอย่าง
ทำจุทำลาบนะครับ
ไม่ลาบก็ไปเช็คก็ได้
ครับ
ครับ
ไส้เลย
ครับ
ครับ ไก่ป๊อกเฟรนช์ฟรายน้ำดื่มครับ
เอาไหม
อันนี้อะไรเอ่ยสปะยำ
นี่หิวอะไร สปะยำ
ครับ โอ้หลายยำกันนะเนี่ยครับ
สปะของยำ
ยังไม่เจอของถูกใจใช่ไหม <laughs> ใกล้ยังจ๊ะ ครับ
ตลาดกว้างมากนะพึ่ง ค่อยเดิน
ผัดไทย
ผัดไทย
ผัดไทยก็น่ากินนะเนี่ยครับ
กำลังตัก
ผักกันสดๆฝั่งนู้นเลยครับ
ตรงนี้ก็ได้ ผัดไทย
ครับ ไป
มีควายเยอะนะ
โอ้โหโซนเนื้อควายเยอะมากโซนนี้ครับ
ตลาดนี้นี่ มี3 ร้านแล้วนะ
ฮุกควายเกิดเนื้อควาย
สดๆเลยค่ะ
ครับโอ้ที่นี่ควายเยอะเนี่ย ครับ
โอ้3 ล้านแล้ว
ใช่
แต่นี้สีสดเนาะ
เนี่ย เนื้อควายนะ มันเป็นแป้งนมหมูนะครับ
โอ้แป้งนม
ครับ ปกติน้ำผึ้งชอบกินแป้งนมไหมครับเนี่ย
ไม่ค่ะ
อ๋อ
ปกตินมหมูไม่กินเลย
ไม่กินเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> ครับ เลาะไปฝั่งนู้นหน่อย โอ้โหนี่ไงอะไรเอ่ยเนื้อควายน้อยหนึ่งนะ
ไม่มีกระดูกโอ้โห
ไม่มีกระดูกครับ ครับ
ควาย3 ล้านละ
ครับ โอ้นะครับอลังการงานสร้างเลย ครับ
โอ้
มีตัวดิ้นๆเลยอ่ะ
โอ้ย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 
โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอของดีแล้ว นี่
ไม่ด้วงเหรอ
ด้วงมะพร้าวนะครับ
เคยกินบ่
ไม่เคยค่ะ
โอ้เลี้ยงจ้ะค่ะโอ้
ค่ะ
โหมันเด็ดเด็ดเด็ดเขาต้องการเยอะมากถ่ายเบอร์โทรตัว
เลี้ยงเจ้า อยู่ฟาร์มอยู่ข้าง
คนจะดูคลิปอ่ะ
ถุงละ30 50นะครับ
ถ่ายเบอร์โทรให้ที่เขาเพราะว่า FC เราอ่ะอยากได้เยอะมาก
กนกครับ
เพจอะไรคะ
ฟาร์มด้วงมะพร้าวเมืองเทิงนะครับ
เบียร์ทิพย์ความสุขอยู่รอบตัวเราค่ะ
เผื่อสนใจนะครับนะเพราะว่าบางคนก็อาจจะรับซื้อเอาไป
FC เรา
ความสุขอยู่รอบตัวเรา
เลี้ยงต่อนะครับ
ตีเรื่องที่ไหนน่ะบ้านไหนคะ
เลี้ยงอยู่บ้านเหงาเจ้า
ไก่ก็
มาไก่เจ้า
ไม่น้องโทรหาไปรีวิวเนาะ
ครับ
เจ้า
โอ
เดี๋ยวโทรตามเบอ้ร์ตามป้ายเลยเนาะ
จ้า
อ๋อได้
เพราะว่าแต่ก่อนเขาเคยทายแล้วก็เปิ่นซื้อกันหน้าขนาดแล้วเดี๋ยวเปิ่นไปเยอะละ
เดี๋ยวว่างๆขอไปดูวิธีการเลี้ยงหน่อยเนาะ
ใช่
ครับผมมาครับ
มันหลาย
ยินดีเลยจ้า
ครับผมคร
เบียร์ทิพัเจอละ
บนี่ เดี๋ยวว่างจะไปเยือน
เจ้า
เจอแล้วเนาะเบียร์ทิพ
ครับที่ฟาร์มนะ ครับ
อาศัยให้สิ
โปรโมทก่อน
ค่ะ
โอ้โหอ่ะสาวๆโปรโมทช่องละ <laughs> ครับอ่ะเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเยือนที่ฟาร์มด้วงมะพร้าวนะครับ
ค่ะ ของชอบน้องพึ่งไหมสลัด
เจ้า ครับ
วันนี้นี่
ชอบไหม
รอบช่อง
<laughs> ไม่มีความอยากเลยค่ะ
อ๋อ วันนี้ไม่อยากกิน
ครับสลัด30 บาทอ้าว สาววันนี้ไม่สนใจสลัดเลยจ้ะ
น้องพึ่ง
วันนี้พักก่อน <laughs> วัน
อ๋อโอเคครับ
หมูยอ
นี้จะกินของแซ่บ
อ๋ออยากกินของแซ่บเหรอ
หมูยอน่ากินมาก
ส้มของแซ่บปลาทับทิม
โอ้ต้มแปะ
ครับ
แหนมเนืองก็มี
โอ้มีแหนมเนืองเวียดนามด้วยครับขายเป็นชุดเลยนะครับ
แหนมเนืองเวียดนามชุดละ150
ครับ ครับ
โอ้ไก่นึ่งไก่อบโอ่ง
ครับ ไก่อบโอ่งโอ้สีสวยๆเลยครับ
อันนี้ตูดไก่นะคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
บางคนชอบกินก็แย่งกันกิน
ครับน่าสนไหมครับ สีสวยมากเลย <laughs> ครับ
สีเหลืองเหลือง เดินเล่นไปเรื่อยๆก่อน
อ่ะต่อเนื่องกันครับ เจอของถูกใจยังจ๊ะ ตรงนี้หอมกระเทียมหอมแดงนะครับ
หอมแดง
ครับ
ไม่มีไส้ไส้อยู่
แกงใต้นะครับ
แกงใต้แซ่บ
เขียวหวานไตปลานะครับนี่โอ้โหหลายอย่างเลยนะครับ
แซ่บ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 
คั่วกลิ้งก็มี ครับน้ำยากะทิน้ำยาป่านะครับ ต่อเนื่องต่อเนื่องครับ
วาฟเฟิลมะพร้าวปั่น
วาฟเฟิลนะครับ
ปลาเผานะ
ปลาเผาชุดละ100 บาทนะครับ
หอมๆเลย
ครับ ทุเรียนมาแล้วนะครับ ครับ อ่ะ โอ้
อุ้ยอุ้ยปลาเป็นๆค่ะ
ปลานิลนะสดๆเลยครับ
อย่างน่ะเขียดเขียด เขียดเขียดเขียดพี่เวีย
เจ้าเขียดเจ้า50
ครับ
ของเมือง
โอ้เขียด
บาทเจ้าเจ้า
เมืองชอบใช่ไหมล่ะ
เขียดทอดนี่อร่อย
เอาไปไหม
เจ้า
ครับ
เผื่อได้ทำอาหาร
เนี่ยแหละอร่อยดี
คนจะอุดหนุนเขียดละ
เอาไปทอดจ้ะ
เดี๋ยวเพิ่งว่าทอดเอาอึ่งไหม
อึ้งโอ้โห
จะได้นะแม่
กล่องละ50มันน่ะน้อง
เอาอันหนึ่งค่ะ
งั้นอุดหนุนละชอบใช่ไหมครับ
เอาไปถุงได้เลยนะน้องเนาะ
ค่ะเขียดทอดอร่อย
อ๋อจัดไปอ่ะซื้อไปทอดแล้วกันนะครับ
เฮ็ดก็มีแล้วนะคะ
ครับ อุดหนุนแล้วนะ
จ้ะ
โอ้ผักกูดก็มีนะคะ
ครับคุณยังไม่เอาแบบนี้เหรอครับ
เหมือนเดียวกันเจ้า
ครับ
เจ้า
ช่องไหนนะครับเนี่ย
นี่เป็นเขียด
เบียร์ทิพย์เจ้
ว่า
ครับ
า
แล้วคุณนะ
อ๋อขอบคุณครับ
อ่า
สวัสดีค่
ครับ
ขอบคุณ
ะ
ดูอยู่ดูอยู่
ครับ
ดูอยู่เนาะ
วันก่อนไปบางแสนมันจะไอ้อย่างก็
เจ้าปิ๊กมาแล้ว
จอมเทียน
พัทยา
เจ้า
พัทยา
เอาจอมเทียนเลยครับครับ
ดูอยู่ครับวันนั้นดู
กินแกงแคไหม
ครับขอบคุณครับโอ้ดูเราด้วยขอบคุณ
ค่
ว่าแล้วหน้าคุ้น
มากเลย
ะอันนี้ตะไดนะแม่
ดีใจดีใจครับ
อันนี้50เจ้าอันนี้
50 50
มีเห็ดด้วย
20 บาทเจ้า
ต้องไปย่างแล้วก็เผาแล้วก็ตำน้ำพริก
เจ้าอันนั้นต้องไปตำน้ำพริกเจ้า
อร่อย
เจ้า
สนใจไหม
ครับ
น้ำพริกเห็ด
ไม่เคยกินทำไม่เป็นเลย
อ๋อ
พี่ยังทำนะคะ
ไม่เคยกินเจ้า
เนี่ยทำเป็นเดี๋ยวเดินมานะคะ
ครับผมครับ
นี่เป็นโซนเสื้อผ้าแล้วกะแต่นะคะเพิ่งอยากกินไม่เห็ดอ่ะ
โอ้เฮ็ดนะเจ้าเพราะเนี่ยทอดได้พัดได้เจ้า
ต้องเอาย่างก่อนนะ
เจ้า
อ่ะวันนี้กำลังเล็งอยู่ อ่ะอุดหนุนแล้วเนี่ย
ติดตามตอนเนอร์ เอาไปย่างตอนน้ำพริกเพิ่งอยากกิน
ครับ
เพิ่งบอกเคยกินเนาะ
เจ้า20 บาทเจ้า
ฮะ
เอาเท่าไหร่
20 บาทนุ่มเอาแต่แบบหนุ่มนี่ 50
จ้า จ้า
อืม
ๆแบบนมใส่เกลือจีกับลำครับ
แบบหนุ่ม
ครับ
จ้าอันนี้20 บาทจ้า
ข้าวเก่งอะเนาะ
จ้า
เรียบร้อยครับครับ
เอาให้แล้วเนาะขอบคุณค่ะ
ป่ะลุยต่อ
ขายดีขายดีเนอะ
<laughs> ขายดีขายดีครับ
หลายเจ้า
อ่ะต่อเนื่องต่อเนื่องครับ
นะไปทอด
ของมุมนี้
20 บาทจ้า
อ่ะตรงนี้อุดหนุนปลาเผาแล้วนะครับจัดไป
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปบนดอยนู่นนะคะ
ครับ
หาซื้อเสบียงแป๊บ
จัดไปครับ
อร่อย
ผมยังแวะมาอุดหนุนแหนมเนืองแล้วนะครับ
ใหม่ๆวันนี้เลยเนาะ น้องพึ่งไม่เคยกินต้องลองซื้อ
อ๋อลองเลยจัดไปครับมา150 บาทนะครับจัดเลย
ต้องมีเสบียงนะขึ้นดอย
ครับ เจอน้องพึ่งทีไรเนี่ยพากันขึ้นดอยตลอด <laughs> ครับ
หมู่บ้านอะไรสัมภาษณ์น้อง
หมู่บ้านขุนต้าค่ะ
ขุนต้าเป็นหมู่บ้านอะไรครับ
เป็นหมู่บ้านที่ยัง ถือว่าอยู่ในหมู่บ้านสุดท้ายของหุบเขาค่ะ
เอ้าเหรอ
ยังมีบ้านเก่าแก่บ้านที่หลังคายังเป็นหญ้าฟางอยู่ค่ะ
เหรอเป็นชาวอะไรครับ
เป็นชาวเขาเป็นชาวม้งค่ะ
ชาวม้งเลยแล้วเป็นญาติของน้องพึ่งหรือเปล่าครับหรือว่ารู้จักกัน
ก็ไม่ใช่ญาติค่ะแต่ว่าลูกสาวเขาก็มาแต่งงานหมู่บ้านน้ำผึ้ง
อ๋อจะก็เลยรู้จักครับขอบคุณมากครับไป
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ เดินต่อครับ
เจ้า
นะยังคอแห้งละ ร่างกายต้องการน้ำ
เสือน้องพึ่ง
อ๋อ ปีกตีนไก่นะครับเครื่องในครับ
น่าเบิ่มบ่ค่ะ
หวาน
<laughs>
ข้าวคลุกเนยอันนึงค่ะ
เอาอะไรครับ
น้องพึ่งอยากกินข้าวคลุกเนยค่ะ
อ๋ออยากกินข้าวโพดคลุกเนยจัดไปครับซื้อครับซื้ออ่ะ อ๋อวันนี้มาแปลกนะไม่กินสลัดนะ
ค่ะ
<laughs> ครับได้แล้วอ่ะต้องทอนก่อนครับ มีมือถืออีกไหมสาวๆครับ
ยังอันนี้นี่เต็มละค่ะ
ของโปรดเลยค่ะ
ครับของโปรเลยอ่ะคือแป๊บเดียวเต็มไม้เต็มมือแล้วสาวๆครับ
หมูหางหมูทอดกรอบ หางหมูหางหมูทอด
โอ้หลายอย่างเลยโอ้หางหมูกรอบ ครับ
โอ้
40 50 60น่ากินมากครับ มีไส้หมูลิ้นหมูนะครับ ครับ โอ้แกงฮังเลก็น่ากินนะเนี่ย50 บาท <laughs> ครับน่ากินครับผมครับ
ให้มีข้าวเหนียวเตื้อ
ลิ้นจี่
หอยหอยหอย หอยสดสด
หอยนะครับ
หอยหอยขมเนาะ
โอ้ ไปซ่อนตังใดมาครับนี่
หอยบ่อป่าเจ้า
อ๋อหอยบ่อปากอะโอ
นักคุ้ยขนาดเนาะ
นักขนาดเนาะ
ตัวใหญ่ขนาดค่ะ
ครับ
เจ้า
ครับผมครับ
เลี้ยงป่าแล้วกับเป็นล่างบ่อเจ้า
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก เอาไหม
ค่ะเอาปลาหมึก
เอาเลยค่ะเลือกเลย
ปลาหมึกนะ หาน้ำผึ้งจับปลาหมึกแล้วครับ
ของโปรดเลยค่ะปลาหมึก
ของโปรดปลาหมึกก็จัดเลยอ่ะเอากี่ไม้เอาเลยครับ
เลือกเลยจ้ะ
แล้วก็ได้เห็นน้ำผึ้งกินของโปรดละหลังจากเดินมาสักพักหนึ่งครับ
อันเดียวไหม มันมีแหนมเนืองกับปลาเผาแล้วเนาะ
ครับ
ให้น้ำผึ้งจัดเลยค่ะ
ขนมครก
ชาวา
ครับ
ขนมครกขนมครกนะ
ชาวานะคะ
ครับอ่ะ
ครับ
อย่ามาใจ
โอ้หอมๆเลยอ่ะ
โอ้
ครับ
เอากะได้ข่าวว่า ดู
โอ้โหหลายอย่างเลยคุณยัง
เต็มไม้เต็มมือ
เอาไหม มินิซาวบาท
เผื่อไปเอาก็ได้อ่ะ
ได้เบียวเอามีไส้ของพ่องค่ะ
มีมะเป้า
มะพร้าวอ่อนกับมะพร้าวรวมเนาะ
เอาได้ได้
ครับ
จัดไปครับเอาอุดหนุนครับหอมๆเลยอ่ะ
ได้เยอะมากเลย20 บาท
กินช่างเย้ายวนเหลือเกินก็ต้องอุดหนุนนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับได้แล้ว
ไป
อย่าลืมเอาปลาหมึกนะครับ
ชอบลืมของอ่ะ
ใช่น้องพึ่งช่วยเตือนความจำด้วยนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะ
ครับโซนทะเลนะครับ
หมดแล้ว
เพื่อนดูโซนทะเลนี่ดูปูนี่ครับ
จิ้มรสจิ้มสามรสนี่สุดยอดเลยค่ะ
ครับเด็ดๆเลยเนาะ
รำคาญเหมือนต้องมาใกล้กู
หอยปิ้งไหม
โอ้
โอ้
ควายปิ้งไม้5 บาท
หอยปิ้ง5 บาท ซื้อ ควายปิ้ง5 บาทเลยเบียร์ชิมไหมควายปิ้ง
หอมๆเลยอ่ะ จัดไปครับอ่ะเอามาสักกี่ไม้ดี
ยังไม่กินควาย
น้องเพิ่งกินไหม
หนูก็ไม่กินค่ะ
เอาไปชิมสัก
มันเหนียว
เอามาสัก4ไม้แล้วกันนะ
อันนี้ให้นุ่มเนาะ
ครับไม้5 บาทนี่ไม่แพงนะครับนี่ดูเขา
นี่ หกไม้นะกินควาย
ย่างกันตรงนี้แล้วหอมๆเลย กลิ่นช่างเย้ายวนเหลือเกินจัดเลย4ไม้ครับมาเพราะว่าเราของกินเยอะมากตอนนี้
พี่เบียร์กินนะ
ใช่ค่ะ
ครับเดี๋ยวกินครับโอ้โห
เต็มเลย
สี่ไม้จ้า
4 ไม้20 บาทครับ
ร้อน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 
ครับจัดไป
โอ้ เป็นตัวเลยเจ้า ควายปิ้ง เจ้า
ได้แล้วโอ้โหไป
ไปกันเถอะ
ก๋วยเตี๋ยวกับเจ้า
ก๋วยเตี๋ยว
อ๋อก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ทายหน่อยทายหน่อยอ่ะ
ต้มขมซาล่ะปะทู
ต้มขมซาลามอย่างกะมีนะเจ้า
คร
โอั
บ้
ขายดีขายดีนะเจ้า
ถ้ามาแอลก็มาแวะได้นะ
ค่ะ
ครับ
คุณลุงขายลาบนี่ลาบหมู
โรตีสายไหมนะครับ
สปะอย่าง
โอ้โซนลาบลาบปลาลาบหมู
ค่ะ
ครับ
ลาบดิบเนาะ
ลาบดิบเลย
ทางเลค่ะ
ครับ
เอานั่นก่อน ที่เรา
ไปแวะไปเอาปลาหมึกก่อน <laughs> จะเอาน้ำมะพร้าวได้ไหมแม่ค้าว่าอยากถ่ายรูปกับน้องพึ่ง <laughs> ชุดสวยชุดสวยอ่ะ
ใส่ไปเลยค่ะ
ราดเลยค่ะ
ราดน้ำจิ้มเลยนะย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลายอย่างเลยตอนนี้ท้องลงแล้วนะ <laughs> ยังไม่ทันถึงไหนเลยหิวข้าวแล้ว ครับ
จะมีเขียดทอดกับเห็ด
ค่ะ
ได้แล้วป่ะครับ
ไปค่ะ
ไปอุดหนุนน้ำมะพร้าวนิดนึงครับร้อนๆนี้ต้อง กินอะไรเย็นๆหน่อยนึงครับ มาตามสัญญาอ่ะเอาน้ำมะพร้าวนิดนึงนะครับ
เอาไหม เอานี่กันหนึ่ง
ครับจัดไป
นะคะ
มาแล้วครับแม่ค้าอุดหนุนตามสัญญา <laughs> ครับ
เมื่อวานขายไหนแม่
เมื่อวานนี่ยุดลูก
เมื่อวานหยุดเนาะ
อ๋อ
วันพุธวันพุธบ้านหม่วงชุมครับลูก
ม่องชุมกาดกะ
ได้นะ
เจ้าตลาดนัดเตี้ยแล้วก็วันพฤหัสกาดบ้านป่าแดดลูก
อ๋อเป็นตลาดนัด
โอ
คนเยอะ
ครั้บ โอเคครับ อ่ะอุดหนุนก่อนโอ้น้ำมะพร้าวน่ากินครับ
รอสีชมพูเข้ากับหน้าตา
ขอบคุณจ้านักค่ะ
<laughs> ครับ
อะไรดู
ได้นี่ขายน้องพึ่งเข้ากล้องหน่อยนี่โอ้สวยๆเลยครับ
อยากเข้ากล้อง
<laughs> ได้เลยครับ
ไปดู YouTube ของเบียร์ทิพย์นะเจ้า
เจ้าโอเคขอบคุณเจ้า
เบียร์ทิพย์
อ๋อหลายอย่างติดไม้ติดมือครับก็ไปหาที่กินกันก่อนนะครับ
เดินทางหาไป
อันนี้หิวนิดหน่อยแล้วค่ะ
อยู่นี่หน่อยนะป้าเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเนาะครับไปเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
ไปค่ะเต็มมือเลย
ยังไม่ทันได้ออกตลาดก็ยังแวะซื้อมะม่วงแล้ว <laughs> อุดหนุนขาชอบของจริงนะครับ
ม่วงซุก
มากับครัวคุณเอี้ยงนี่น้องๆไม่ต้องกลัวอดนะครับ ครับหลังจากที่เราไปตลาดมาก็จะมาชิมอาหาร มีหลากหลายที่เราซื้อมาเนาะ
ค่ะ
ครับมีแหนมเนืองนี่ ต้องสอบถามน้องเพิ่งเคยกินไหมจ๊ะ
ไม่เคยกินเลยค่ะ
ไม่เคยกินเดี๋ยวจะสอนกินจ้ะเพราะมันอร่อยจริงๆนะ
ค่ะ
มันคล้ายๆลูกชิ้นนะคะเนาะ
อ๋อมันเดี๋ยวต้องลองดูจ้ะมันจะมีการห่อมีแป้งด้วยนะแป้งแบบนี้นะเห็นไหมครับ
ค่ะ อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ห่อมีหลายอย่างมีปลาเผาเนาะมีอะไรต่างๆมากมายครับเดี๋ยวมากินด้วยกัน
ซื้อที่ตลาดมานะคะแล้วก็ที่สำคัญ
ครับ อ๋อนี่ไงขาดได้ไงนี่มีโลโก้ด้วยคืออะไรจ๊ะ
ค่ะ
น้ำพริกกากหมูค่ะ
น้ำพริกกากหมูซึ่งเราจะเอามากินในยามเย็นยามค่ำคืนนี้นะ
เดี๋ยวเด้งเพจน้องพึ่งให้นะคะชิมชิมชิม
ใช่ใครสนใจก็อุดหนุนได้เดี๋ยวเราจะมากินกันก่อนเนาะ
ค่ะ
ป่ะน้ำผึ้งจัดการเลยครับมา
ค่ะ
นั่งก่อนนั่งก่อน
ครับเอา อันดับแรกเราต้องเอาแป้งมาชุบน้ำแบบนี้นะครับ
อืม
เดี๋ยวพี่จัดการให้นะครับ อร่อยอะทำไปเล่นไปเนี่ย
ค่ะ
ใครทำจ้าพึ่ง
หอมมากเลยอะ
ทำเองค่ะกับครอบครัวค่ะ
ฮะ <laughs> ดูพี่เบียร์กินนะแต่กระเทียมกับพริกมันเน่าแล้วค่ะไม่เป็นไร
ครับ
กินกับมะม่วง
มะม่วง จริงๆมีเยอะกว่านี้ใช่ไหมครับ
มะม่วง
ค่ะมีพริกมีกระเทียม
แต่ว่า
มีกล้วยดิบ มันเสีย
อ๋อมันเสียแล้วเพราะอากาศร้อนไม่เป็นไรครับอ่ะ ปึ๊บนี่
อืม
ครับ
กินกับผักสด
ครับเดี๋ยวเราจะกินกับผักสดทีหลังนะแล้วก็ห่อแบบนี้ครับจริงๆมันมีเยอะกว่านี้มีกระเทียมมีพริกอีกนะครับนะ
อืมค่ะ
ครับเอาเลยจ้ะ
ชิมเลยนะคะ
ชิมเลยจ้ะ
เป็นไงบ้าง
อืม
เป็นไงจ๊ะ
แปลกๆไหมแหนมเป็นอาหารเวียดนาม
อร่อยนะคะ
มันเป็นอาหารเวียดนามจ้ะ
จ้ะ
แต่พี่ไม่รู้ว่าเจ้านี้อร่อยหรือเปล่านะเพราะมีหลายเจ้าครับ
ใช่ มีหลายเจ้าเจ้านี้เราไปเจอที่ตลาดนะ
ใช่ เป็นไงบ้างจ๊ะ
อร่อยนะคะ
หืม
ได้ใช่ไหม
เผ็ดๆเปรี้ยว
ถูกใจน้องพึ่งเลย
ครับแล้วก็กินกับผักนี่ได้เลยจ้ะครับ
ค่ะ
อ๋อกินแบบนี้เลย
ๆมันเผ็ดพริกแล้วก็มาเปรี้ยวมะม่วงค่ะ อร่อย
ใช่ใช่
ถ้ามีกระเทียมก็อร่อยขึ้น
ครับ
อืม
นี่เลยนี่ผัก อร่อย ชิมไปเรื่อย
อืมผักหอมนะคะเนาะ
ใช่ใช่ ครับก็ทิ้งท้ายบรรยากาศการกินข้าวกับน้องน้ำผึ้งนะครับเนาะ ก็ขอบคุณที่มาร่วมเป็นสีสันในคลิปนี้นะครับนะครับถ้าใครสนใจน้ำพริกของน้องน้ำผึ้งก็สามารถเข้าไป อุดหนุนได้จะมีเพจชื่อว่า
น้ำผึ้งมงโซงค่ะ
น้ำผึ้งมงซ่ง
ใช่ค่ะ
หรือถ้าเกิดใครอยากจะเห็นน้องน้ำผึ้งทำคลิปก็มีช่อง YouTube ด้วยนั่นก็คือ
ช่องน้ำผึ้งมงโซงยอชงค่ะ
จัดไปจากครับฝากไปให้กำลังใจน้องสาวคนนี้ด้วยนะครับนะครับอนาคตอาจจะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าอาจจะเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ที่ยอดขายกระฉูดครับยังไงขอบคุณมากจ้าคร
ค่ะ ออนไลน์ ขอบคุณค่ะ
ั
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บอัวเจ้าอัวเจ้าครับ ครับ